มันต้องรีบหน่อยอะอดัมไอ้พวกติด cooldown ติดที่อะไรก็เร่งๆมันหน่อยอะเอาสล็อตมาให้มันเต็มอะ
ก็ก็
เราเรามีแผนหลายอย่างนะเว้ยเรา
พี่บอลไม่ไม่ถ้าเกิดมีมีมีคนมาขอเข้าก่อนแล้วไม่ติด
เราต้องไวหน่อย
cooldown อะไรผมก็เข้าเลยไงก็คือไอ้เหี้ยก็รอคิวไง
ครับ
อันนี้อันนี้มันมีเอาพี่รู้ไหมมันเดี๋ยวผมจะบอกให้มันมีคนทักมาแต่ละคนมีแต่ปัญญาอ่อน เนี่ยเพิ่งเพิ่งทักมาวันนี้เนี่ยเออผมไม่มีอะไรครับแต่เพิ่งกรอกโค้ดแล้วก็กดติดตามช่องลูเปอร์เนี่ยมึงดูดิมึงดู
อีกคนมี
แต่ละคนอ่ะ
อีกคนมีซับ
จากนั้นก็ไม่มีอีกเลย
ด้วยไอ้เหี้ย
มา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 
มีแต่ออทิ
อ่ะไอ้แม็ก
อันนี้
มาจ่ายตังค์อ่ะน้อง
ไม่อะไม่ให้
ว่าละยินดีเลย ไอ้เก้าสามสาม
ไม่ไม่ไม่
ไม่ไม่ได้จ่ายตังค์เหรอใคร
ไม่ไม่ไม่มีไม่มีไม่มีให้สักบาทละ
พาใครมาเนี่ย
มามืดแห่งวงการอีสปอร์ต
ไม่ใช่
พี่ว่าไง
ไม่ใช่ไม่ใช่สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับใครอ่ะแมนนี่เหรอ
ใช่ใช่ใช่
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับแมนสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ยเป็นไงบ้างนี่ม้ามืดแห่งวงการอีสปอร์ต
โอ้ไม่ใช่
โอ้ยกำลังมาแรงเลยเด็ช่วงนี้อย่างว่า มาแรงเลยเด็ ตอนนี้เซอร์เป็นไงเนี่ยกี่แต้มวะเนี่ยเซอร์อะ
โดนเพิ่งโดนโอเคไปนี่นะพี่
ว่าไงป้า
หนึ่งสามน่ะ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรแก๊ง ที เอส มันก็ฟุกแบบนั้นแหละพวก แอล เค อ่ะ อย่าไปคิดอะไรเยอะเลย ผมว่าเดี๋ยว
เดี๋ยวในประเทศเดี๋ยวก็แตก
มาอยู่แล้ว อย่า
เดี๋ยวในประเทศเดี๋ยวก็แตก
อย่าพูดอย่างนั้นอย่าพูดอย่างนั้นเอาทำอะไรกันเนี่ยไปไหนกันเนี่ยครับรถเล่นนะ
เราอะไรมาหาพี่ไงเดี๋ยวเขาจะไปซ้อมแล้วหรือว่า
อ๋อก็นึกว่ามาจ่ายตังค์
ไม่มีสักบาทอะไม่ให้
ไม่มาเดินเล่นเหรอครับสวัสดีครับแมน
สวัสดีครับมาเล่นนะพี่
ใช่เหรอเออเป็นไงเป็นเป็นไงบ้างเนี่ย พักนี้เป็นไงบ้าง
แมนนี่ DMH ไหมล่ะไม้ลั่นมุงไฟพี่ว่าไง
โอ้อย่าเลยแก๊งแม่งสภาพยิ่งไม่ค่อยสู้ดีอยู่อยู่ไม่เกินสองวันหรอกแก๊งแตก <laughs> สภาพยิ่งไม่ค่อยสู้ดีอยู่ตอนเนี้ย เออ ไอเซตแข่งนั่นคือเป็นเซตในตัวหลักตัวหลักเหรอแมนที่ที่ลงไปแข่ง
ไม่ถึงแบบในเมืองเนี่ยพี่
ใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่ประมาณแปดสิบเปอร์เซ็นต์
โอ้แปดสิบเปอร์เซ็นต์เดือดนะ เออ
คนนอกไม่กี่คน
ถ้างั้นเหนื่อยนะถ้างั้นนะ เพราะแม่งขนาดของหลายๆส่วนใหญ่หลายๆแก๊งน่าจะเอาเซตนอกนะ เซตในน้อยน้อยจัด
หมดเลย
เซตในก็แข่งโป๊กเลยเด็ตอนเนี้ย
ใครใคร
เดือดน่าเซอร์
บางคนพี่บางคน
ไอยเดี๋ยวว่างๆว่างๆขอซ้อมด้วยหน่อยนะว่างๆขอซ้อมด้วย
แข่งมาตั้งแต่แรกแล้วพี่
ได้มาเทสเหรอพี่
ใช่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 
ได้ครับพี่ได้
เดี๋ยวรับคนรับอะไรก่อนเดี๋ยวขอขอลอง
อยากอยากเห็นกิจแบบ story กิจกรรมไซ DMH ว่ะแม่ง
ได้ได้
อยากเห็น story กิจกรรมว่ะแม่ง
ถ้าแมนว่างก็บอกบอกได้เล่นแบบนั้นก็ได้หรือซ้อมในเมืองนอกเมืองได้หมดเลย
เอ้ยมีมีกิจกรรมไหมเหรอพี่ที่เนี่ย
มีครับมีมี
มีมีมี story กิจกรรม
มันเหมือนร้าน
เหมือนเหมือนที่ร้านเหรอแม็ก
ใช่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 
ของเท่าอะไรเท่าอ่ะ
แต่แค่อาวุธมันจะเป็นอาวุธแบบแบบของที่นี่เฉย
ก็
ใช่ใช่ ถ้าว่างๆก็ลองได้ครับว่างๆหลังแข่งอะไรอย่างเงี้ย
ก็ตอนนี้ตอนนี้คือคนที่มีปืน เอ็มเค
ได้พี่แล้ว
ทู
ลองได้
รถมัน
แต่ไม่มี
ลองได้
มีอยู่แล้วใช่ไหมครับเป็นรถ
นาโนใหม่
อ่ะมีมีครับมีมีให้หมดเลยก็คือ
กิจกรรม
มันไปเทียม
ก็ตอนนี้
มาแต่มา
มันมันมัน
คือคนที่
แต่ตัวเลย
ของเท่ากันหมดเลยพี่
มีปืนใหม่แต่ไม่มีนาโน
ใช่มาแต่ตัวเลยมาแต่ตัวเลย
ใช่ป่ะฝั่งฝั่งฝั่ง
เฮ้ย
DMH ก็ใช้รถประมูลไม่ได้แต่มันจะใช้เป็นรถกิจกรรมเอาใช่ป่ะ
โอเค
ใช่ใช่ใช่ทุกแก๊งของเท่ากันหมดเลย
แล้วคล้ายๆกันเว้ย
ตอนนี้
tier เดียวกัน
ใคร
ใช่คล้ายๆกัน
เลยวัดวัดฝีมือเลยแล้วก็ตำรวจแต่มันแค่จะมีตำรวจมีอะไร
ใครใครที่มีนาโนใหม่ใครที่ใครที่ไม่มีไปอยู่ซ้ายมือ
ก็เหมือนนั่นแหละเหมือนนั่นแหละเหมือนเคยไปเล่น
อ่าเข้า
ใครที่มีไปอยู่ขวามือ
ที่ร้านอยู่
อ่าเข้าใจพี่น่าจะเหมือนกันเลย
ใช่ใช่ ใช่แต่มันจะมีพวกนาโนมีอะไรแบบหลายอย่างอยู่
ที่มีแล้วไปอยู่ขวามือใครที่ไม่มีไปอยู่ซ้ายมือนาโนใหม่
แต่ gameplay ที่นี่มันมันแตกต่างพี่มันมันมันอุ้มขึ้นรถไม่ได้พี่
ถ้าถ้าถ้าว่างบอกได้
หมายถึงตรงไหนอันนี้เหรอ
ที่เนี้ย
อ๋อ
มีใช่ไหม
นาโนใหม่นาโนใหม่คือฝั่งนี้นาโนใหม่
ใช่ใช่เอาออกไฟไม่ได้เอาออกไฟไม่ได้
อืม
มีแล้วฝั่งนี้ยังไม่มีฝั่งนี้
เดือดหน่อยช่วงนี้แต่เชียร์เชียร์อยู่นะครับเซอร์สู้ๆนะครับผม
โอ้ยขอบคุณครับ
<laughs> เดี๋ยวเลื่อน tier ให้นะเดี๋ยวขึ้นไปอยู่ tier
ถ้ามีถ้ามีแล้วอยู่ตรงนี้ถ้ามีแล้ว
tier B tier B
ก็มีเยอะอยู่นะนาโนใหม่
ขึ้นไปนิดนึง
เฮ้ยนี่แชมแชมบ้า
แล้วอยู่ฝั่งนี้
ที เอส นะพี่แมนพี่
ก็มีพี่บอล
tier tier เออเผื่อเผื่อยังไม่รู้ไง
แชมบ้าแชมบ้าทีเอส ที เอสทีเอส
แมนรู้ปะเนี่ยว่าแซมบ้าเขาอยู่
เห็นอยู่
tier นะ
แล้วก็ใครอ่ะเมสซี่เหรอ
เห็นพี่เห็นอยู่
อ่า
ทีเอ
เห็นอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไว้เจอกัน
สนะ
ไอเมสที่ไอเมสอยู่ไหนพี่ท็อป
ในรอบข้างในนะครับเจอกันในรอบรอบสี่ทีมนะ
เมสอยู่ไหนเมส
เออถึงถึงเหรอ
ได้
ได้ครับเข้าไปข้างในเดี๋ยวไว้เจอกันรอบข้างใน
แชมบ้าถึงเหรอ
เจอ
พี่ไม่
ถึงเหรอ
ถึง
กันพี่
ไม่รีแล้วใครเนี่ย
ถึงถึง
ถึงถึงนะถึงนะอยู่นะ
โรนลโดเหรอ ข้างข้างพี่บอล
เออถึงอยู่แล้วเดี๋ยวเจอกันข้างในเลย
เอเลสอะ ไอเลสเลส
เออเดือดเลยเนี่ย
มันใกล้ครบละ
เดี๋ยวไว้เจอกันยังไง
รับรับลิมา
ห้าร้อยอ่ะลาลิมา
ยังไงเดี๋ยวผมประชุมแก๊งก่อนยังไงแมนเดี๋ยวมี
รับเอ้ยรับรับพี่รับถ้าพี่รับ
ได้
อะไรก็บอกได้นะครับเดี๋ยว
ไปสกิปรับพอดีห้าสิบ
ได้ครับพี่ได้
มาเล่นเล่นกันได้
ได้ครับพี่ขอบคุณครับ
เดี๋ยวขอขอเบอร์แมนไว้หน่อยได้ไหมที่นี่ถ้าเกิดมีอะไร
มีคนใช้นามสกุล
ได้ได้ได้
ที่นี่
เฮีย
หนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ดครับ
ก็โทรโทรมาผมได้หนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ดนะ
ครับ
ทำไมเบอร์เป็นอย่างนี้วะ
ไม่ไอสิทธิ์เปลี่ยนเบอร์ผมไง
อ๋อนึกว่าเข้ามาแล้วเบอร์เป็นอย่างนี้เลยก็เวอร์ไป
พี่สบาย
ได้ไงอ่ะ
ครับพี่ขอบคุณครับ
โอเคไว้เจอกันครับผมครับไปมาเจอกันน้อง
ครับ
แล้วก็ฝั่งนี้
ให้ทุกคนมามามานี่มามารวมนี่มานี่แม่
ฝั่ง
มามาขอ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 แยกแยกปืนกันหน่อยดิแยกปืนกันหน่อยดิ
ไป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 
เดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยว
พี่ตอนนี้กำลังแยกนาโนอยู่พี่
อ๋อแยกแยกนาโนก่อนทีละอย่างทีละอย่างจะดูทรัพยากรโดยรวม
ไอ้ น่ะ ไม่ ชมไงก็นาโนไม่ยังยังไม่มีมีแค่สามคนเอง
แล้วก็แล้วก็ฝั่ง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 ใครมีนาโนใครมีใครยังไม่มีเอ็ม
วันนี้เดินเล่นเหรอ เดินจัดนี่หว่า
เค ทูมาอยู่ซ้ายมือสุด ใครมี เอ็ม เค ทู มาอยู่ตรงกลางใครมีปืนใหม่อยู่ขวามือ
ไม่มึงจะไอ้
แมนนี่นี่ตอนนี้เขาอยู่ที่ร้านป่ะ แต่ก่อนนี่
เออเออใครไม่มีไปอยู่ตรงนู้นเออใคร
แต่ก่อน
เอ็ม เคทูตั้งแต่
แต่ก่อนผมมองว่าแบบปกติมากนะพวกแก๊งที่เป็นที่ไอ
เอ็ม เค ทู อยู่ฝั่งนี้
เอส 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 พวกอะไรพวกนี้เนาะในยุคในยุคไดมอนด์เฮด ในยุคไดมอนด์เฮดสมัยนั้นนะผมมองปกติมากแต่เดี๋ยวนี้เขามีแต่คนเก่งเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยแก๊งแก๊งพวกนี้แบบ ไม่ได้อยู่ในยุคเราแต่ว่าแม่งยุคปัจจุบันแม่งน่ากลัวชิบหายเลยเห็นบ้านในแข่งในอะไรมันมีแต่ตัวแข็งๆอะ เก่งนะไอ้พวกเนี้ย เด็กสมัยใหม่อะเนาะ รวบรวมจากคนเก่งอะยุคเรามันสู้ไม่ได้
อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้
ก็ดีแหละก็แถวนี้แหละ
แล้วยุคเรามันแก่ชราโลเพแล้วไอ้เหี้ย
พี่พี่พี่บอลแยกเสร็จแล้วพี่
เออ